850บ่ อันนี้
สวัสดีท่านผู้ชม กันอีกเช่นเคยนะครับทางช่อง TSN New นะผู้ชม หรือช่องคนหน้าตาดีเดิมนั่นเองนะผู้ชมเนาะ มองไปที่ภาพเบื้องหน้าก็คือทางเข้าวัดเทพชัยมงคลนะท่านผู้ชม หรือวัดผีเรือล่มนั่นเองนะท่านผู้ชม ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นโรงเรียนสตรีวิทย์นะท่านผู้ชมเนาะ ที่บ้านขยองนะท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียนนะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือแท้งน้ำของโรงเรียนนะท่านผู้ชม ส่วนด้านโน้นเนาะ ก็จะเป็นทางที่ผู้คนสัญจรไปมานะท่านผู้ชม ส่วนบริเวณด้านหน้าของเรานี่ก็คือปู่ตาจ๊ะเสร๊าะนะท่านผู้ชม ที่วันนี้เราจะมาขอโชคขอลาภกับท่านนะท่านผู้ชม วันนี้แอดมินก็เอาน้ำเอาท่าจากพระจันทร์นะที่ท่านมอบให้ เอามาถวายปู่ตาจ๊ะเสร๊าะนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตัวเลขไปขอตัวเลขกับปู่ตาจ๊ะเสร๊าะกันนะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเราบนช่อง TSN New หรือช่องคนหน้าตาดีเดิมนั่นเองนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขกับปู่ตาจ๊ะเสร๊าะกันนะท่านผู้ชม มองเห็นตัวเลขตัวไหน อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาล่างคลิปนะครับท่านผู้ชมหรือแคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชม งวดที่แล้วปู่ตาท่านให้ตรงๆเลยนะท่านผู้ชมนะแต่แอดมินอะ มองไปเห็นเลข5เลยท่านผู้ชมยังไม่ได้รูปเลยนะ5อะไรท่านผู้ชม5หรือ3เห็นไหมท่านผู้ชม มองไปเหมือนเลข อะไรท่านผู้ชมดูสิดูดีๆ มองไปเหมือนเลข85หรือ86นี่แหละท่านผู้ชม เดี๋ยวจะเข้าไปดูใกล้ๆนะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดมินจะเข้าไปดูใกล้ๆนะท่านผู้ชม สาธุปู่ตาจะสเลาะแล้วนี้ลูกก็มาขอตัวเลขนะ พ่อนะก็ขอให้ตัวเลขชัดเจนเด้อแฟนช่อง TSN New หรือช่องคนหน้าตาดีเขาจะได้ซื้อ หวยถูกซื้อถูกนะพ่อนะ ยังไม่รูปเลยนะท่านผู้ชมจะมองเห็นเลข2เลข4เลข5นะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชม เลข2เลข4เลข5นะท่านผู้ชม แล้วก็มีเลข8อยู่ติดกันกับเลข5ท่านผู้ชม2442ท่านผู้ชมเนาะ4554 5885ท่านผู้ชม3คู่ชุดนะท่านผู้ชมเนาะ2442 4554 5885นะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันหรือเปล่าครับท่านผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาล่างคลิปนะ คุณกำลังอยู่กับเราบนช่อง TSN News นะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชม มาดูที่ตัวเลขตัวไหนนี่
จ้ะ
ตัวเลขตัวไหน
ยังไม่เห็นเลย
ยังไม่เห็นเราช่องอะไรนะ
ช่องละออง Channel ค่ะ
เราก็ว่าเราเคยเห็นอยู่ในไอ้นี่อยู่
จะพอดี FC ให้มาจุดธูปเสี่ยงทายจากปู่ตา เขารอตัวเลข
มาพี่จะได้ถ่ายด้วย
จ้ะ พี่ช่องไหนคะ
พี่ช่อง TSN News
TSN News อ๋อไม่เคยเข้า
ไม่เคยดูเนาะ
จ้ะไม่เคยเข้าไปดู
พี่เพิ่งมีคนติดตามแค่1,000 กว่าคนเอง
อ๋อค่ะ
พี่เพิ่งได้ไลฟ์สดเมื่อเดือนก่อนนะ
จ้ะ
พี่ก็ไม่ค่อยได้ทำข่าวหรอก นานก็ได้ทำที ไอเรา ไม่ค่อยได้ไปไหนเท่าไหร่
อ๋อ
ค้าขายด้วยไงก็เลยมันบางทีมันก็ยุ่งเนาะ
จ้ะ เห็นตัวไหนคะ
มันเห็นอยู่4ตัวนะ
สี่ตัว
3ตัว4ตัว
เอ้ยลืมเอาธูปมา
ไหนตัวเลขไปทางไหนแล้ว เนี่ยเพียงเลข2เลข4เลข5แล้วก็เลข8อยู่ติดกัน
2458
เห็น4ตัว
จ้ะ
เห็นไหมในเนี้ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเลข2เห็นไหม
อ๋อค่ะเห็นค่ะ 24ข้างล่างนะ
4 อันนี้ 5
อุ้ยตัวเลขเรียงเลยเนาะ
8อยู่ตรงเนี้ย
จ้ะ เรียงกันลงเลย
2 4 4 2 4 5 5 4 8 5 5 8เนี่ยมัน3ชุด3คู่
จ้ะ
ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับท่านผู้ชม พบกันบนช่อง TSN News สำหรับคลิปนี้เราคงบอกว่าบ๊ายบาย
มุมนี้นะ 85เนี่ย แล้วคนติดมวย534
อืมใช่สามสี่
นั่นนะ นี่จะมือด้วยนะน่ะ เออแบบ
ตกลงเลขอะไร
มันตัวเลขเดียวกันแต่ว่าตัวเดียวกันแหละแต่มองได้หลายด้านไง
นี่นะคะท่านผู้ชมคะก็คุณพี่ก็มองเห็นตัวเลขเพิ่มอีกนะคะจากจมูกปู่ตานะคะ เห็นเป็นตัวไหนคะพี่ บอก FC หน่อยค่ะ
เอาเห็นตัวไหนบอกมาเลย
เคยเล็กเอ้ยกับปรับนะ
เอาชี้ดูชี้ดู
สับๆนะ
ได้ไหม
เต็ม
<laughs>
เดี๋ยว
เห็นตัวไหน
เอาไหม
ฮะ
เอาใหม่เอาใหม่นะ
ไหน
เอ้ยเดี๋ยวเนี่ยเคยไอ้จึงโอนรับ
เอาเห็นตัวไหนชี้
85
85ใช่ไหม
85ค่ะ
เห็น85นะท่านผู้ชม
สองเลข
อันนี้นะอันนี้แปดนะอันนี้แปดเป็นห้านี่
นี่นะคะท่านผู้ชมคุณพี่ก็มองเห็นตัวเลขจากจมูกปู่ตานะคะ ก็ขึ้นตัวเลขชัดมากๆนะคะ ท่านผู้ชมคะ
อันนี้แปด
8558นะท่านผู้ชมตรงจมูกปู่ตานะครับ
เห็นเป็น 8กับ 5ใช่ไหมคะ
8558นะครับท่านผู้ชม
นี่นะคะท่านผู้ชม